สวัสดีมาก่อนเจ้าภาพอีกนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ได้ไงเนี่ยเราเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีมาอีกไหม เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาแล้วจ้าเชิญค่ะ
<laughs>
เป็นไรอ่ะ พี่วัดใช้งานหนักเปล่า
คืนนี้จันทร์หลับไหล ใจฉันลอยหลุดไปหาเธอ เฝ้าระวันได้พบได้เจอในตาของเธอติดตรึงหัวใจ คืนนั้นดาวอยู่เคียงข้างจันทร์ ฉันเธอกับฉันสองเราห่างกันไม่ไกล คำว่ารักเกิดขึ้นทันใดแค่เพียงแรกพบเธอเพียงแรกเจอ
เจ๊มาย้ายนี่ก็ได้
ในทุกคืนที่ฝัน ฉันเห็นเธอในนั้น รอยยิ้มเธอทำฉันฝันไกล เสี้ยวนาทีไม่ว่าเมื่อไร อยากขอแค่เพียงให้ฉันพบเธอ คนที่เพียงผ่านเดินสวนกัน เหตุใดกันฉันเอาแต่ฝันถึงเธอ หากรักแท้ของฉันคือเธอได้เจออีกครั้งฉันคงซึ้งใจ
ขอเชิญคู่บ่าวสาวนะคะกลับสู่ประจำที่นั่งนะคะ
ลองนับดาวบนฟ้า นภาไม่อาจจะเลือนหายไป รักเธอจะยังคงติดอยู่ในหัวใจ ไปอีกนานแสนนาน
นะโม
วันที่เราได้เคียงข้างกัน ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว อยากให้จันทร์เคียงคู่ดวงดาว ดังวันที่สองเราใกล้กัน
สังฆังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังเนตาอันตรายาปิวินาศ อเสสโตสังโฆเต ปัญญาสัญญาจตุเวสติสหัสเกอัสเส กาโทนะโมอะระหะโตสัมมา สิโนนะโม โอ
ลองนับดาวบนฟ้า
ตมะสังฆาตละวะปา
นภาไม่อาจจะเลือนหายไป
ทัเสวปาลานังบันติตานะจะเสวนา
รักเธอจะยังคงติดอยู่ในหัวใจ
โกชายปุชนียานัง
ไปอีกนานแสนนาน วันที่เราได้เคียงข้างกัน ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว
ปิรัต
อยากให้ฉันเคียงคู่ดวงดาว
นังโลเก เว จติเก
ดังวันที่สองเราใกล้กัน
ตังปุถุรัตนัง ธรรมัสมังนาติตัน
วันที่เราได้เคียงข้างกัน
โอภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว
ญาณปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อยากให้ฉันเคียงคู่ดวงดาว
สา ปฏิปันโน
ดังวันที่สองเราใกล้
ภะคะวะโตสาวกสัง โยมาอุนายโยนามินายโยอัญญเลกรณิโยอนุตตรัง
คืนนี้จันทร์หลับไหลใจฉันลอยหลุดไปหาเธอ เฝ้ารอวันที่พบได้เจอในตาของเธอติดตรึงหัวใจ คืนนั้นดาวอยู่เคียงข้างจันทร์ ฉันเธอกับฉันสองเราห่างกันไม่ไกล คำว่ารักเกิดขึ้นทันใดแค่เพียงแรกพบเธอเพียงแรกเจอ ในทุกคืนที่ฝันฉันเห็นเธอในนั้นรอยยิ้มเธอทำฉันฝันไกล เสี้ยวนาทีไม่ว่าเมื่อไร อยากขอแค่เพียงให้ฉันพบเธอ คนที่เพียงผ่านเดินสวนกัน เหตุใดกันฉันเอาแต่ฝันถึงเธอ หากรักแท้ของฉันคือเธอได้เจออีกครั้งฉันคงซึ้งใจ ลองนับดาวบนฟ้า นภาไม่อาจจะเลือนหายไป รักเธอจะยังคงติดอยู่ในหัวใจ ไปอีกนานแสนนาน
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง
วันที่เราได้เคียงข้างกัน
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว อยากให้ฉันเคียงคู่ดวงดาว
อิจิตังปัตถิตังตุมัง
ดังวันที่สองเราใกล้กัน
ขิปเมวะสมิจ
เวณโต๊ะนะคะ ส่วนในช่วงนี้ขอเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ได้รับประทานอาหาร
คนอื่นก็ยังแจกันอยู่
ลองนับดาวบนฟ้า นภาไม่อาจจะเลือนหายไป รักเธอจะยังคงเก็บอยู่ในหัวใจ ไปอีกนานแสนนาน วันที่เราได้เคียงข้างกัน ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว อยากให้จันทร์เคียงคู่ดวงดาว ดังวันที่สองเราใกล้กัน วันที่เราได้เคียงข้างกัน ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว อยากให้จันทร์เคียงคู่ดวงดาว ดังวันที่สองเราใกล้กัน
เดี๋ยวตอนเคลื่อนขบวนนะคะ ขันหมากกล้วยอ้อยเราจะยืนคู่กันเนาะแล้วก็จะเดินนำโดยเจ้าบ่าวท่านเฒ่าแก่นะคะ และน้องชายเพื่อผู้ที่ถือร่มเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของเจ้าบ่าวนะคะ ตอนเคลื่อนขบวนค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเดิน เอาล่ะเดี๋ยวต้นอ้อยต้นอ้อยหลังเจ้าบ่าวเลยค่ะ ต้นอ้อยคู่กันหลังเจ้าบ่าว ต้นกล้วยต้นกล้วยมาหลังต้นอ้อยจ้า เอาล่ะเดินไปเป็นขบวนแบบนี้นะคะยิ้มสุขหัวใจมีความสุขค่ะเตรียมตัวไปสู่ขอเจ้าสาวคนสวยกันค่ะ
คืนดาวอยู่เคียงข้างจันทร์ ฉันเธอกับฉันสองเราห่างกันไม่ไกล คำว่ารักเกิดขึ้นทันใดแค่เพียงแรกพบ
นั้นนะคะก่อนจะเข้าบ้านเขาได้เนี่ยจะต้องมีน้องสาวคนสวยมาเชิญขันหมาก วันนี้ทักทายขบวนขันหมากสักนิดหนึ่งค่ะ
เออท่านเศรษฐีคนยโสธรมาทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ วันนี้มาทำอะไร
ขอครับ
จะบอกใครคะ
ขอเมย์ครับ
แล้วก็เมย์มากเลยคะ
คนที่เพี ผ่านแดนสวนกัน
รักเป็นเลขคู่นะคะท่านก็มาเป็นเลขคู่ให้ เช่นเดียวกันเอาล่ะเดี๋ยวเราค่อยๆเคลื่อนขบวนขึ้นมาค่ะ เจอประตูแรกเลย ประตูนี้ให้ทำอะไรดีคะลูก
จะถามว่า วันแรกที่พบดาวบนฟ้า
พบกับพี่เมย์วันแรกวันที่เท่าไหร่
จะเลือนหายไป
ค่ะประตูนี้นะคะเดี๋ยวเลี้ยวด้านนี้เลยค่ะ
มีอีกหลายด่านมีอีกหลายด่าน
มาเลี้ยวมาด้านนี้เลย
อยู่ในหัวใจ ไปอีกนานแสนนาน วันที่เราได้เคียงข้างกัน
ต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใครรักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมียรักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
แต่ละประตูวันนี้นะคะจะมีทีเด็ดมาพิสูจน์ความรักของเจ้าบ่าวอย่างไรค่ะประตูนี้ว่ายังไงดีคะ
ผมรักคุณ ผมรักคุณ
แต่ว่าเรามีแบบด้วยกันบ่อยอยู่แล้ว รู้แหละว่ารักพี่เมย์มากรักมากๆด้วย แต่เมื่อกี้ผมรักคุณอะให้รู้ว่าคุณหนักเนี่ยดิ อยากให้บอกรักเป็นชื่อพี่เมย์
คะ
อยู่ในหัวใจ
อ่าเรียบร้อย บอกรักกันไปหลายภาษาเลย เดี๋ยวมาประตูต่อไปค่ะ ประตูต่อไปว่ายังไงดีคะ อ่าให้ทำอะไรไม่ออกไมค์ก็ได้ เดี๋ยวบอกให้
ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว
รักไม่ไหว
ดวงดาว ดังวันที่สองเราใกล้กัน วันที่เราได้เคียงข้างกัน
รักน้องเมย์รักเมย์เลยนะ ตอนนี้มุกเดิมแหละแต่ตะโกนดังๆไม่ใช้ไมค์ อ่า ครับ
อยากให้ฉันเคียงคู่ดวงดาว รักน้องเมย์
ยังไม่ดังเหรอคะ
รักน้องเมย์
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
รักน้องเมย์
ป้าบอกเลยไม่ภูมิใจเพราะมีวันนี้มาป้าดีใจมากๆขนมเตยมานี่มาแล้วก็คนสุดท้ายแล้วลูก
โอ้
เห็นดาวอยู่เคียงข้างฉัน เธอกับฉันสองเราห่างกันไม่ไกล คำว่ารักเกิดขึ้นทันใดแค่เพียงแรกพบเธอ
เนี่ย
รักเมียต้องยอมเมีย
เพียงแรก
เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
รักเมียต้องเข้าใจ
รักเมียต้องเข้าใจ
ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
รักเมียอย่าเถียงเม
รักเมียอย่าเถียงเมีย
คำพูดเมใหญ่กว่าใคร
คำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
คนที่เพียงผ่านแดน
มีเอ็กโคด้วยนะคะ แต่ว่าเอ็กโคนี้ไม่ได้มาจากซาวเรานะคะ เจ้าบ่าวทำเองค่ะ
หากรักแท้ของฉันคือเธอได้เจออีกครั้งฉันคงซึ้งใจ
เอา
ลองนับดาวบนฟ้า นภาไม่อาจจะเลือนหายไป รักเธอจะยังคงติดอยู่ในหัวใจ ไปอีกนานแสนนา
ก็ฝ่าย
น
หลังโน้นนะครับ
วันที่เราได้เคียงข้างกัน
คุณพ่อคุณแม่ของ น้องเมย์นะครับ เอ่อ
ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว
ก็ตามที่เราได้คุยกันไว้นะครับ
อยากให้ฉันเคียงคู่ดวงดาว
ว่า มีสินสอด นะครับ
ดังวันที่สองเราใกล้กัน
แล้วก็ มีทอง นะครับ ตามนี้เอ่อ
เอาละในช่วงนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านก็จะมีการเปิดกรวยต่างๆและตรวจนับดูนะคะว่ามีสินสอด เชิญค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะครับ ก็คือครับจาก ผูกไปก่อน <laughs> ก็ไหนดีครับ ก็ เป็นครอบครัวที่ดีนะอบอุ่นก็อยู่ได้นะไม่เป็นไรนะ ก็ช่วยกันดูแล
ลองนับดาวบนฟ้า
ครับผม
นภาไม่อาจจะเลือนหายไป รักเธอจะยัง อยู่ในหัวใจ
จะดูแลเมย์
ไปอีกนานแสนนาน
ดูแลอย่างดีครับ แล้วก็ทำให้มีความสุขครับ
วันที่เราได้เคียงข้างกัน
ไม่ทำให้เสียใจครับ
ใครนะคะ
ดังในฝันนภาช่วยฉันสักคราว
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เจ้าบ่าวคะแต่ก่อนจะไปรับตัวเจ้าสาวนะคะเดี๋ยวขออนุญาให้ช่างภาพเนี่ยได้
อยาก จันทร์เคียงคู่ดวงดาว ดังวันที่สองเราใกล้กัน วันที่เราได้เคียงข้างกัน
เช่นเดียวกันที่จะแสดงความรัก
ดังในฝันนภาช่วยฉันสักครา
คำยินดีกับคู่บ่าวสาว ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพอคู่บ่าวสาวเข้ามาสู่พิธีการนะคะขอให้ทุกท่านได้
จันทร์เคียงคู่ดวงดาว ดังวันที่สองเราใกล้
ปรบมือดังๆเพื่อ ภาพที่น่ารักมากๆเดี๋ยวบ่าวสาวอาจจะรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่นะคะเข้าสู่พิธีการได้เลยนะคะ จริงๆแล้วนี้เจ้าบ่าวพาเจ้าสาวนั่งประจำที่นั่ง หากใส่รองเท้าแล้วไม่ถนัดสามารถถอดได้นะคะหลบไว้ข้างๆได้ เอาล่ะ เอาล่ะบัดนี้นะคะบ่าวสาวได้เข้าสู่พิธีเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนคุณแม่จะพาเจ้าบ่าวไปรับตัวเจ้าสาวนะคะได้มีการตรวจนับสินสอดแล้วดังนั้นในพิธีการต่อไปนะคะดิฉันจะต้องขออนุญาตเป็นผู้ช่วยในการปู
ใจ
รากฐานให้กับคู่บ่าวสาวโดยจะเลือกเฉพาะใบที่มีลักษณะครบสมบูรณ์แล้วก็วางบนขวาทักษิณาวัตรนะคะ
ฉันเธอกับฉันสองเราห่างกันไม่ไกล
ค่ะ แต่ว่าสีสันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะ จึงเป็นที่มาว่าทำไมเรียกว่าใบเงินใบทองใบนาคนะคะสีอันไหนออกเงินก็เป็นใบเงินนะคะ ใบเงินใบทองใบนาคเสร็จเรียบร้อยจึงจะเป็นการปูเรียงสินสอดลงไปนะคะในสมัยโบราณนั้นการปูเรียงสินสอดนี้ค่ะเพื่อเป็นการตรวจนับว่าสินสอดทองมั่นที่นำมานั้นครบตามที่ตกลงกันหรือไม่นะคะแต่ในครอบครัวนี้จะต่างที่มากันนั้นนะคะได้เรียงพี่เรียงน้องเรียงสองครอบครัว ส่วนการวางเรียงนี้นะคะจะต้องวางเรียงโดยที่ไม่